ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมดงตะวันนะคะ อันนี้มันบล็อกเกอรี่หรือว่ามันคะน้าฝรั่งคะพี่ๆเพื่อนๆเขาปลูกไว้หรือว่ามันขึ้นเอง เป็นอย่างมันจะงามแท้ เฮ้ยข่อยบ่กล้าเก็บแม่พี่น้องข่อยย่านเพิ่นปลูก เนี่ย มันต้นบล็อกเกอรี่หรือว่าเป็นคะน้าฝรั่งที่มันขึ้นเองคะ ช่วยบอกหน่อย <laughs> โอ้มันคืองามแท้พุ่นน่ะ แต่มันก็มีแค่แถวนอกนี่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้างในมันก็มีกระหล่อมกระแหลม ต้องถามพ่อใหญ่เด้นี่ งามอีหลีค่ะพี่น้อง หลายคัก โอ้ยอยากได้เด้เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งต้นนี้ดูค่ะ ป๊าด เบิ่งดูค่ะพี่น้อง งามคัก เบิ่งต้นมันลำต้นมันใหญ่ๆ อันนี้มันบล็อกเกอรี่คือว่าผักกาดฝรั่งบล็อกเกอรี่มันก็สิสูงเนาะค่ะ แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่เบิ่งทานตะวันค่ะพี่น้อง มันหลายเด้แถวนอก แต่ว่าแถวข้างในมันก็ขึ้นเป็นกระย่อมกระแย่มเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มันขึ้นแซมก็ไอ้ทานตะวันแหมค่ะ เก็บได้บ่น้อนี่นอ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 คืองามแท้พี่น้อง ลักเก็บดีบ่บ่มีคนเห็นนี่ <laughs> ข่อยคือมาสะออนหลายแท้ ซันบล็อกเกอรี่มันก็ต้องออกดอกแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มันบ่สูงปานนี้เด้นี่ เบิ่งค่ะ ป๊าด พี่น้อง มาใหญ่มางามแท้พี่น้องเบิ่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 ง ป๊าด อันนี้หาต้นกับพ่อพัดค่ะนี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะคืองามแท้ เอาไว้ถามพ่อใหญ่เด้อ เดี๋ยวสิเด็ดไปยักต้นหนึ่ง เอาไปถามไอ้ นั่น เอาไปถามไอ้ลูกเขยพ่อใหญ่ ว่าเพิ่นปลูกไว้หรือว่ามันขึ้นเองเนาะค่ะพี่น้อง ป๊าดกรอบคักกรอบแน่ งามคักงามแน่ ไปค่ะ ไก่ค่ะพี่น้องไก่ไก่ ก๊อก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  เห็นไหมคะ โอ้ย อยู่ในดงหญ้า ไข่อยู่ในนี้หรือเปล่านี่ ดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บคะน้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เราจะไปเก็บคะน้า อันนี้เขาเก็บไอ้นี่แล้วนะคะ เขาเก็บ ฟักทองแล้วนะคะ ฟักทองที่ทำฮาโลวีนค่ะ แล้วนี่เขาจะปลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็ปลูกดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ อ๋อสวยงาม ลูกใหญ่ๆ เหลืองอร่าม เดี๋ยวจะไปเก็บคะน้านะคะ มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บคะน้าพ่อใหญ่บอกว่าเก็บได้ไม่เป็นไร เอาสักหน่อยนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ อุ๊ย ไม่เอาเยอะค่ะ เอาสักหน่อย เอาแค่พอกินนะคะ เอาต้นอ่อนๆเล็กๆ ต้นใหญ่ก็ไม่เอา เนี่ย เห็นไหม ต้นใหญ่ก็ไม่เอานะคะ เพราะต้นเล็กดีกว่า นี่ค่ะ โอ้ย งามหลายพี่น้อง สะออนหลายค่ะ งามงาม งามอีหลีค่ะ ตรงนี้นะคะ เอาสักกำเดียวก็พอ นี่ค่ะ สิ พอแล้วนะคะ เยอะมาก เนี่ย โอ้ย
Hvad skal jeg med det?
Yes กันอัพ
Hvad skal du?
ไปแล้วค่ะ ชมเมืองเล็กๆนะคะ อันนี้นอกเมืองนะคะ บ้านก็จะหลังเล็กหลังน้อย ไม่สูงเหมือนในเมืองนะคะ ในเมืองก็อพาร์ตเมนต์สูง แล้วก็ บ้านก็จะสูง แถวนี้เป็น บ้านเป็นหลัง หลังเดียว นี่ก็ ไรเมอร์นะคะร้าน ขายของ ติดไฟแดงดูเหมือนฝนจะตกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ตกนะคะ โทรศัพท์ค่อยเปิดไฟตลอดเพราะว่ามันมืด นี่ค่ะ นี่ก็ข้าม ทางรถไฟนะคะนี่ทางรถไฟ นี่ค่ะก็จะสูงแค่นี้นะคะ นี่ มีไม่เยอะอพาร์ตเมนต์ที่นี่จะมีบ้านเป็นหลังมากกว่า เพราะว่า บ้านข้างนอกเมืองนี่ไม่แพงนะคะ เมืองนี้ก็ชื่อเมืองเฮสลิวนะคะ เมืองเฮสลิว รถไฟไปมาสะดวกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชมบรรยากาศบ้านเมืองเขา ไม่ค่อยได้ถ่ายใน บ้านให้ดูนะคะ ถ่ายแต่ธรรมชาติถ่ายแต่ดอกไม้อะไรประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะนี่โบสถ์มีธงนะคะ Er det høj op der, hvad betyder det? Der er nogen de
Hvad bliver der så?
Flag.
Nå, jamen det er, ja, jo, det ved jeg sgu godt. Jeg tænkte på det, da jeg købte en morgenbrød, hvad det var for. Det er Danmarks udsatte. Det er for soldaterne, der kæmper i udlandet for Danmark.
อ๋อโอเค
Det er derfor.
นี่ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะคะ ตรงนี้ ไปอีกไม่ไกลก็เป็นบ้านตาค่ะ อีกสองไฟแดงนะคะ หาเลาะถ่ายคลิปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> หางานส่ง หางานส่งเจ้านายค่ะ ต้องขยันหน่อยขยันหน่อย เดี๋ยวไม่มีตังค์หาตังค์ซื้อขนมให้หลานค่ะ หาตังค์ซื้อขนมให้หลาน Du skal ikke komme ud nu. Ja. Du skal ikke snakke telefon og køre bil. Pas på cykel, skat. นี่ก็ เป็นร้านเต็นท์ขายรถนะคะ นี่เต็นท์ขายรถซูซูกิ Pas på cykel. ไฟแดงนี้ก็เลยไฟแดงนี้ไปก็ถึงบ้านตาแล้วนะคะ อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันนะคะ
Hvad fanden skal vi ikke derud eller?
นี่เขาก็ตัดแต่งกิ่งไม้ แล้วชมดอกไม้ตรงนี้ ชมดอกไม้ที่แอดเดินถ่ายตอนเช้านะคะ นี่ถึงแล้วสวยงาม ว่าจะชวนตาเดินมาถ่าย ตาก็ไม่มา ถึงบ้านตาแล้วนะคะเลี้ยวเข้าโรงรถ ลงรถ Baby here I come in
Nej, nej, jeg skal bare lige sådan her.
อ๋อโอเค พี่น้อง
Sådan der.
<laughs> พี่ น้อง
Så må vi så fundet en stor pose. Du skal også have nogle løg med.
มะเขือใหญ่แล้วนะคะ อัปเดตมะเขือหน่อย อัปเดตมะเขือหน่อย อัปเดตมะเขือฟักทองหน่อยยายเข้ามาที่เปสนะ นี่ดอกไม้ นี่นะคะ อัปเดตมะเขือหน่อย มะเขือได้กินแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลูกใหญ่ด้วย สวยด้วย นี่ นี่ใหญ่แล้วนะคะ นี่ ใหญ่แล้ว นี่นะคะ ลูกงามงามดูค่ะ คุณนะคะพี่น้อง ลูกงามลูกใหญ่อยู่ แต่กินอยู่ค่ะ มื้อเช้าเด็ดไปหน่วยหนึ่งเนาะก็คิดว่าเด็ดหน่วยนี่ก็คิดว่ามันสิแก่บ่แก่เด้อค่ะพี่น้องงามงาม โอ้ยได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ อันนี้ มะเขือเทศก็ได้ใส่ตำบักหุ่งอยู่ค่ะ ดกอยู่ดกอยู่ เบิ่งพริกค่ะพริกกระดกอยู่ค่ะ แต่เป็นพริกเม็ดใหญ่เนาะ ข่อยก็งงคือกันว่า เอาเม็ดน้อยมาปลูกแล้วมันเป็นหยังจั่งเป็นเม็ดใหญ่ให้ เนาะค่ะ นี่ ก็ได้กินอยู่ค่ะ แต่บ่พริกนี่คิดว่าบ่แก่ดอกค่ะพี่น้อง บ่แก่ดอก ติดหน่วยอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ได้กินอยู่ได้กินอยู่ นี่ ได้กินอยู่ค่ะ ไปเบิ่งบัก อือเบิ่งบักอือ เบิ่งบักอือหน่วยนี่ก็งามงามมื้อนี้เก็บมาหน่วยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เก็บจากไอ้นั่น จากไอ้ สวน ลูกเพิ่น พู้นน่ะ นอนอยู่พุ่นพี่น้อง เบิ่งนำเสนอค่ะพี่น้อง งามคักดอกไม้นี่ เบิ่งค่ะ นี่จากหน่วย นี่ นี่ เป็นกองอยู่ค่ะ กองกันอยู่นี่เบิดหน่วยใหญ่ งามๆหลายหน่วยค่ะพี่น้อง หลายหน่วย หลายหน่วย โอ้ย แอดลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone สวัสดีค่ะ